เล่าปี่ได้ครองเมืองซีจิ๋ว หลังจากที่ลิฉุยกุยกีคนสนิทของตั๋งโต๊ะ ขึ้นมามีอำนาจแทน ได้ยกกองทัพยึดเมืองเตียงอัน แล้วฆ่าอ้องอุ่น ฝ่ายลิฉุยกุยกีทำการหยาบช้าจนราษฎรได้รับความเดือดร้อน มาเทงเจ้าเมืองเสเหลียงและหันซุยเจ้าเมืองเปงจิ๋ว ร่วมกันยกทัพมาตีเมืองเตียงอัน แต่ถูกอุบายของกาเซี่ยงที่ปรึกษาของลิฉุยกุยกี ตีจนแตกพ่ายไป ด้านเล่าปี่ออกรบปราบโจรโพกผ้าเหลืองอีกครั้งจนมีความชอบมากมาย ทำให้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองเพงงวนกวน ส่วนโจโฉอยู่เมืองตงกุนก็มีความชอบเช่นกัน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ในหัวเมืองตะวันออก โจโฉจึงย้ายกำลังไปตั้งอยู่ที่เมืองกุนจิ๋ว โจโฉให้คนออกไปรับโจโกผู้เป็นพ่อมาอยู่ด้วย ระหว่างทางที่จะไปเมืองกุนจิ๋วต้องผ่านเมืองซีจิ๋ว โตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋วต้องการเอาใจและหวังผูกไมตรีกับโจโฉ จึงให้เตียวคีออกไปอารักขาคุ้มกัน ทว่าเตียวคีนั้นอดีตเคยเป็นโจรโพกผ้าเหลืองมาก่อน เมื่อได้เห็นสมบัติของโจโกจึงเกิดความโลภ จึงได้ฆ่าโจโกแล้วหนีไปอยู่ในป่า เมื่อโจโฉรู้ข่าวว่าพ่อของตนตายก็โกรธมาก หมายจะบุกขยี้เมืองซีจิ๋ว โตเกียมได้ปรึกษากับบิตกที่ปรึกษา บิตกเสนอว่าให้ส่งหนังสือไปให้ขงหยงมาช่วย บิตกออกเดินทางไปหาขงหยง แต่กองกำลังโจรโพกผ้าเหลืองบุกเมืองปักไห่ที่ขงหยงดูแล ขงหยงจึงออกไปรบ แต่สู้ไม่ได้จึงถอยทัพกลับเข้าเมือง ต่อมาไทสูจู้ได้เข้ามาช่วยขงหยงขับไล่โจรโพกผ้าเหลือง เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ขงหยงเคยช่วยครอบครัวของตน โจรโพกผ้าเหลืองสู้ไทสูจู้ไม่ได้จึงถอยหนีไป ฝ่ายขงหยงเมื่อเห็นว่าโจรโพกผ้าเหลืองมีจำนวนมากเกรงว่าจะสู้ไม่ได้ จึงขอให้เล่าปี่เจ้าเมืองเพงงวนกวนมาช่วย เมื่อเล่าปี่ได้รับหนังสือนั้นก็ยกทัพไปช่วยขงหยงที่เมืองปักไห่พร้อมทั้งกวนอูเตียวหุยและไทสูจู้ กองทัพเล่าปี่บุกเข้ารบกับโจรโพกผ้าเหลืองจนแตกกระเจิง พวกโจรโพกผ้าเหลืองบางส่วนไม่มีทางสู้จึงขอเข้าร่วมกับเล่าปี่ หลังจากนั้นขงหยงจึงขอให้เล่าปี่ไปช่วยโตเกียมจากการรุกรานของโจโฉ เล่าปี่รับคำแต่ขอกลับไปยืมทหารม้ากับกองซุนจ้านก่อน เล่าปี่เดินทางกลับมายังเมืองปักเป๋งเพื่อขอยืมทหารม้ากับกองซุนจ้าน และขอยืมตัวจูล่งติดตามไปด้วย ทางด้านตันเต๋ง ที่ปรึกษาของโตเกียมอีกคนไปขอความช่วยเหลือจากเต็งไก่เจ้าเมืองเซียงจิ๋วอีกแรง เล่าปี่รีบนำกองทัพไปช่วยเหลือพร้อมทั้งได้ส่งหนังสือไปถึงโจโฉ โดยชี้แจงว่าเตียวคีเป็นคนฆ่าโจโกไม่ใช่โตเกียม และขอเจรจาสงบศึก แต่โจโฉไม่ยอม โจโฉได้กรีธาทัพมาถึงเมืองซีจิ๋ว ดูเหมือนว่าจะเป็นงานที่หนักของโจโฉ เนื่องจากมีกองทัพของขงหยงและกองทัพของเล่าปี่มาช่วย อีกทั้งโตเกียมไม่ยอมออกรบด้วย เล่าปี่ที่มาถึงไม่สามารถเข้าไปในเมืองซีจิ๋วได้ จึงทำการแบ่งทัพออกเป็นสองกลุ่ม โดยให้กวนอูกับจูล่งอยู่ทัพเดียวกับขงหยง ส่วนเล่าปี่กับเตียวหุยจะบุกตีฝ่าวงล้อมโจโฉเพื่อเข้าไปในเมืองซีจิ๋ว เมื่อโจโฉเห็นดังนั้นจึงสั่งให้อีกิมออกสกัดทัพของเล่าปี่กับเตียวหุย แต่อีกิมสู้เตียวหุยไม่ได้จึงถอยทัพไป กองทัพของโจโฉถูกเตียวหุยฆ่าตายเป็นจำนวนมาก เล่าปี่กับเตียวหุยตีฝ่ากองทัพของโจโฉจนเข้าไปในเมืองได้ จะเห็นได้ว่าเหล่าขุนศึกต่างๆที่เข้าช่วยเหลือกันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันก็เป็นได้ ส่วนสาเหตุที่เล่าปี่เข้าร่วมศึกครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะเล่าปี่เป็นคนโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน และอาจจะเป็นเพราะเล่าปี่อยู่ที่เมืองเพงงวนกวน ซึ่งเป็นหัวเมืองเล็กๆห่างไกลจากอำนาจรัฐจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เล่าปี่จะเข้าใกล้อำนาจมากขึ้น เล่าปี่ต้องการหาฐานที่มั่นที่ใหญ่และมั่นคงกว่าที่เป็นอยู่นั่นก็คือเมืองซีจิ๋ว เหตุการณ์ต่อมาไม่นานนัก กุยแจ เตือนให้โจโฉยกทัพกลับ เพราะลิโป้ได้ยกทัพมาตีกุนจิ๋วตลบหลังแล้ว โจโฉจึงจำใจยกทัพกลับเพื่อต่อสู้กับลิโป้ หลังจากโจโฉยกทัพกลับโตเกียมรู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเล่าปี่มาก เหล่าขุนนางนายทหารในเมืองต่างประทับใจในตัวของเล่าปี่เช่นกัน โตเกียมจึงเสนอตำแหน่งเจ้าเมืองซีจิ๋วให้กับเล่าปี่ แต่เล่าปี่ได้บอกปัดไปถึง3 ครั้ง โตเกียมจึงให้เล่าปี่ไปรักษาเมืองเสียวพ่ายเป็นการทดแทน ทางด้านโจโฉนั้นรบแพ้ลิโป้ถึง3 ครั้งจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่โจโฉยังไม่คิดท้อถอย โจโฉวางแผนลวงลิโป้ว่าตนถูกไฟคลอกตาย เมื่อลิโป้รู้ดังนั้นก็เกิดความชะล่าใจจึงยกทัพหมายจะเข้าปล้นค่ายโจโฉ โดยผ่านทางซอกเขาแคบๆ โจโฉให้ทหารคอยดักซุ่มโจมตีที่ซอกเขานั้น เมื่อทัพของลิโป้ผ่านมาทหารของโจโฉทำการจุดพลุขึ้นเป็นสัญญาณ แล้วระดมยิงเกาทันฆ่าทหารของลิโป้ตายเป็นจำนวนมาก ลิโป้เห็นดังนั้นจึงถอยทัพกลับ การรบครั้งที่4จบลงด้วยโจโฉได้รับชัยชนะอย่างสวยงาม หลังจากนั้นได้เกิดโรคระบาดขึ้นทำให้โจโฉต้องถอยทัพกลับ สงครามในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าโจโฉนั้นนับว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติการเป็นผู้นำที่ดีคนหนึ่ง ส่วนลิโป้นั้นเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงจึงทำให้พลาดท่าเสียทีและเสียการใหญ่หลายครั้งหลายครา กลับมาเรื่องที่เล่าปี่บอกปัดตำแหน่งเจ้าเมืองซีจิ๋วถึง3ครั้งนั้น ก็แสดงให้เห็นว่าเล่าปี่เป็นคนที่มีคุณธรรมไม่ฉวยโอกาสที่ดีมาเป็นของตน แต่เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นหรือเพื่อเสริมคุณธรรมให้กับเล่าปี่ก็เป็นได้ เพราะการบอกปัดของเล่าปี่ดูจะ มากเกินไป ที่จริงแล้วเล่าปี่อาจจะบอกปัดไปเพียงครั้งเดียวเพื่อเป็นมารยาท เพราะเล่าปี่น่าจะอยากได้เมืองซีจิ๋ว ด้วยเขาสามารถครองใจประชาชน และเหล่าขุนนางได้แล้วหากจะปฏิเสธตีจากไปก็ไม่ใช่เล่าปี่ ถ้าเล่าปี่ไม่อยากได้เมืองซีจิ๋วจริง เมื่อถูกโตเกียมขอให้รับเมืองซีจิ๋วไว้ถึงครั้งที่สอง เล่าปี่ควรตีจากและกลับคืนถิ่นฐานเดิมไป แต่เล่าปี่กลับยังคงอยู่ที่เมืองซีจิ๋ว โดยอ้างว่ากลัวโจโฉจะยกทัพบุกมาอีก ซึ่งนับเป็นเหตุผลที่ฟังแล้วไม่ค่อยจะมีน้ำหนักมากพอ เพราะโจโฉ ยกทัพบุกมาไม่ได้โดยยังติดพันศึกอยู่กับลิโป้ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเพียงข้ออ้าง ความจริงแล้วเล่าปี่กำลังรอให้คนเอาตราเมืองมามอบให้มากกว่า เล่าปี่น่าจะอยากเป็นเจ้าเมืองอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี และการปฏิเสธไม่รับในทันทีนั้น ก็เป็นกลยุทธ์ในการผูกใจคน นับได้ว่าเล่าปี่เป็นคนแรกแห่งยุคที่ใช้วิธีทางจิตวิทยาแบบนี้ ก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่นานโตเกียมก็ล้มป่วยหนัก จึงเรียกเล่าปี่มาสั่งเสีย และจะมอบเมืองให้ เนื่องจากลูกของโตเกียมแต่ละคนนั้นเป็นคนไม่เอาไหน แต่เล่าปี่ไม่ยอมรับอีกเช่นเคย ขุนนางทุกคนต่างขอร้องอ่อนวอนจนเล่าปี่ใจอ่อนรับเป็นเจ้าเมืองซีจิ๋ว โตเกียมสั่งให้บิตกและซุนเขียน ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับเล่าปี่ จากนั้นไม่นานโตเกียมก็สิ้นใจ จะเห็นได้ว่าโตเกียมนั้นเป็นคนที่รู้สถานการณ์ดี รู้ว่าลูกของตน ไม่เอาไหน จึงฝากให้คนดีมีความสามารถอย่างเล่าปี่รับหน้าที่สืบต่อ คนแบบโตเกียมนี้ หาได้ยากยิ่ง ใช่ไหมครับ?